เคยถามตัวเองบ้างไหม
ก็อยากจะฝากไปถึงมหาหมีว่า
ว่าเกิดมาเพื่ออะไร
เวลามหาหมีให้ความเห็นเกี่ยวกับเรื่องเชื่อมจิตเนี่ย
เกิดมาทำไม ไอ้เนรคุณแผ่นดิน
ทนายธรรมราชโดนบุกพวกกลางวงสัมภาษณ์คากองปราบ
ผิดอย่างนั้นผิดอย่างนี้
หลังไปร้องเอาผิดอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมหนุ่มกรรชัยลั่นเราไม่สนับสนุนความรุนแรงนะครับ
ก็ต้องบอกนะครับว่าเราไม่สนับสนุนความรุนแรงนะครับ
อืม ค่ะ
ชาวเน็ตแห่ให้กำลังใจสู้ๆครับพี่คนตบและแล้ววันนี้ก็มาถึงคุณผู้ชมครับกลายเป็นประเด็นร้อนในโลกโซเชียลนะครับหลังจากที่เมื่อช่วงสายที่ผ่านมามีผู้ชายคนหนึ่งบุกไปพลัวนะครับทนายธรรมราชกลางวงสัมภาษณ์คากองปราบเลยซึ่งตรงนี้ไม่อยากจะให้ดูคลิปซ้ำแล้วเพราะมันอาจจะเกิดความรุนแรงได้นะครับดูเป็นภาพแล้วกันนะฮะมันอาจจะซอฟต์ลงหน่อยนะครับเหมือนเอานี่นะนี่อันนี้เป็นภาพที่แบบหัวนี่ฟูกระเจิงนะครับเพราะอาจจะด้วยแรงนะฮะของฝ่ามือนะฮะนี่นะครับเหมือนเอาเป็นภาพเนี่ยมันอาจจะคุณผู้ชมอาจจะมองไม่เห็นว่าเอ้ยมันอาจจะเหมือนเอามือไปไปอุดจมูกไว้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยครับคือมีหลายๆเพจลงภาพจากหลายๆมุมนะฮะ นี่นะครับซึ่งล่าสุดนะครับทางทนายธรรมราชมีการออกมาโพสต์นะครับเนี่ยฮะพฤติกรรมอุกอาจรุนแรงก่อเหตุในสถานที่ราชการคัดค้านการประกันตัวนี่น่าจะหมายถึง คนที่บุกมานะครับแล้วก็บอกว่าใจร้อนนอนที่แคบเตรียมขยายผลผู้จ้างวาน นี่นะครับ คือโดนรวบเรียบร้อยนะฮะแต่ผมงงนะครับคอมเมนต์เนี่ยนะฮะเราลองไปอ่านที่คอมเมนต์จากช่องแกเลยนะจากช่องทนายธรรมราชนะบอกว่า คนตบสู้สู้ สู้สู้ครับพี่คนตบคนตบสู้สู้หนึ่งกำลังใจครับพี่คนตบพี่คนตบสู้สู้นะคะ นี่อะไรครับเนี่ย นี่จิตใจนี่ทำด้วยอะไรกัน ไม่ไหวนะครับแบบนี้เนี่ย นี่นะครับอีซอขยี้ข่าวไปบอกสะใจโอ้โหแล้วดูคนกดขำเพียบเลย เนี่ยนะไม่ต้องคนตื่นทำหรอกคนตื่นหมัดเฮ้ยอะไรเนี่ย และแล้ววันนี้ก็มาถึงแบบนักร้องและแล้ววันนี้ก็มาถึงเนี่ยนะครับจริงๆถ้าย้อนกลับไปถ้าใครยังจำได้เนี่ยน่าจะจำพี่ศรีได้นะ นะครับน่าจะจำเหตุการณ์นั้นได้เหตุการณ์นี้คล้ายๆกันเลย นะฮะอ้าว ก็ ไม่สนับสนุนความรุนแรงนะครับ
ฝากไปถึงมหาหมีว่าเวลามหาหมีให้ความเห็นเกี่ยวกับเรื่องเชื่อมจิตเนี่ยผิดอย่างนั้นผิดอย่างนี้ ฝากไปถึงมหาหมีว่าเวลามหาหมีให้ความเห็นเกี่ยวกับเรื่องเชื่อมจิตเนี่ยผิดอย่างนั้นผิดอย่างนี้
เร็วไป
เอออีกทีนึงฮึบเออ
เอาประมาณนี้อีกนิดหนึ่งอีกนิดหนึ่งอีกนิด พอ หยุด โอเค เอ่อผมกลัวปลิวเราไม่สนับสนุนความรุนแรง
อันนี้ไม่ปลิวหรอคะ
ความเห็น ความเห็นเราสามารถจะแตกต่างได้แต่อย่าใช้ความรุนแรงท่านผู้ชม เอ็งถอยมานิดหนึ่งให้ ถอยมานิดหนึ่ง ถอยได้ไหม มือโปรแกรมถอยไหม ถอย เออโอเค อาหยุดนิ่งไว้ มีเครื่องหนึ่งไหม อีกเครื่องหนึ่ง
จะขึ้น Windows คู่ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่อีกเครื่องหนึ่งปล่อยแต่เสียง
โอ้
เป็นไหม อ่า
เออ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 จะได้ไม่รุนแรง
คือเราต้องไปสนับสนุนความรุนแรงท่านผู้ชม
ผิดอย่างนั้นผิดอย่างนี้
ใครไปทำร้ายพี่ธรรมราชของดิฉันทำไมเนี่ย ทำร้ายพี่ธรรมราชของดิฉันทำไม รู้แล้วสงสารนาง ต่อให้ดิฉันไม่ชอบนางแต่ดิฉันก็ไม่อยากให้ใครไปทำร้ายนางนะ สงสารนาง
จะไม่ชอบกันเลย
เฮ้ย อันนี้บอกเลยนะว่า มันเกินไปอ่ะ เกินไปจริงๆอ่ะ เฮ้ยผมไม่สนับสนุนความรุนแรงนะ มีอะไรก็ก็ใช้กฎหมายสิครับ คุณทำแบบนี้ไม่ได้นะ เขาเห็นกันทั่วประเทศ มันทั้งเจ็บทั้งอายทั้งเสื่อมเสียนะ โหผม ผมเป็นห่วงเลยอะ ไม่รู้ใครไปประกันตัวพี่เขายัง สงสารมากเลยพี่คนตบเนี่ย
แก้มแก้ม
พี่ธรรมราชแล้วตรงเนี้ยเหมือนตาเป็นห่อเลือดเป็นอยู่แล้วหรือว่า
มันมันมันน่าจะสะเทือน
น่าจะสะเทือนแต่ว่าไม่ได้เป็นมาก่อนใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ไม่ได้
ไปหาหมอไปลองไปหาหมอพี่
เดี๋ยวก็เดี๋ยวไปตรวจร่างกายเลย
หลักฐานหลักฐานไปก่อน
ครับ
พร้อมไหม
พร้อมครับผมเอาต่อเลยครับ
กล้องพร้อมหมดอ้าว คุณธรรมราชว่าไงต่อครับ
ก็เมื่อสักครู่ก็เกิดเหตุการณ์ตามที่เห็นนะครับก็คือพวกหน้าตัวเมียนะครับ เขาเรียกว่าต่อยที่
ว่าเขาเป็นกลุ่มไหนเป็นแฟน
ก็ก็เดี๋ยวยังไม่ได้สอบสวนตอนนี้ขังบอกให้ตำรวจขังไว้แล้วครับ อ่าขังไว้แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวว่ากัน
สรุปเขามีกี่คนนะคะที่มา
สามครับ
สามคน
คือเบื้องต้นเนี่ยสามนะครับก็คือมีคนที่พุ่งเข้ามาที่ชกผมคนแรกคนหนึ่งใช่ไหมครับก็อยู่ในห้องขังแต่อีกสองคนนี้ยังคลุมเครืออยู่ว่า ชุลมุนนะครับก็เดี๋ยวว่ากันไม่เป็นไรไม่เอ่อ
รู้จักกันมาก่อนไหมคะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่ไม่เคยเจอก็ก็เดี๋ยวค่อยสืบสวนไปว่าคนนี้เกี่ยวข้องกับใครครับเพราะว่าผมทำหลายเรื่องมีปัญหาครับ
โดนที่ไหนบ้างคะ
แค่แค่ตรงนี้ที่เดียว ก็คือพวกชกคนที่เผลอก็พวกพวกพวกหน้าตัวเมียครับก็ไม่เป็นไรอ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะได้รู้ว่าหลังจากเนี้ย อะไรจะเกิดกับชีวิตมัน ครับไม่เป็นไรก็เอาต่อแล้วครับเมื่อกี้เรื่องของ อาจารย์เบียร์เนาะ ก็น่าจะจบของอาจารย์เบียร์แล้วก็เรื่องที่สองเรื่อง
สำหรับประเด็นนี้นะครับผมก็ยังไม่มีโอกาสได้แสดงความคิดเห็นเลยนะครับยังไม่ได้อัดคลิปยังไม่ได้ไลฟ์สดยังไม่ได้อะไรเลยนะ แต่ว่าผมขอพูดสั้นๆแล้วกันนะแบบไม่ยาว คือที่ผมเอามาให้ดูซ้ำอีกรอบนึงนะครับผมจากหลายๆ ติ๊กต็อก นะครับผมที่มีการลงไปนั้น ให้เห็นในหลายมุม นะครับ เอ่อ คือจริงๆผมก็สงสารทนายธรรมราชนะ มันมีความรู้สึกสงสารเข้ามาปุ๊บเลยไหม ตอนแรกผมไม่สงสารหรอกแต่พอผมมาดูคลิปสุดท้ายอะช็อตสุดท้ายที่มีนักข่าวไปถามมาครับผม ว่าเป็นอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยที่แบบตามันมันมันแตกครับแล้วมันเป็นแดงๆออกมาครับผม อ่าเป็นตาแดงๆเอ่ออันเนี้ยผมก็ว่ามันมันน่าจะเป็นเกิดจากแรงกระทบนะที่โดนแบบ สีหน้าอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันมันมันโดนเข้าไปอย่างเงี้ยมันมันโดนกระแทกแรงๆอะครับทุกท่านจนทำให้ตาในแดงไปเลย นะครับอาจจะช้ำอะไรอย่างเงี้ย อ่า ก็ แต่โดยปกติตาเขาแดงหรือเปล่าทนายธรรมราชมันแดงแต่มันไม่แดงขนาดนี้หรือเปล่า หรือยังไงผมก็ไม่รู้นะแต่ว่าที่ที่ดูหน้าเขาก็ไม่เคยเห็นเขาตาแดงขนาดนี้แต่ว่ามันแดงมันแดงก่ำไปเลย ก็เลยแบบเอ๊ะความสงสารมันตกปุ๊บมาเลยเออเนาะมันก็น่าสงสาร คืออย่างนี้ นะครับจะที่ผมเอามานำเสนอนี่ถ้าจะคิดว่าผมซ้ำเติมหรืออะไรก็แล้วแต่นะแต่ผมอยากให้ทนายธรรมราชฟังผมแล้วกันคลิปนี้ นะครับลองเอาไปพิจารณาดูแล้วกัน แต่ก่อนอื่นผมขอตั้งข้อสงสัยก่อนว่า คือตอนที่ผมดูข่าวนะครับทุกท่านผมอยากจะเล่าให้ฟังนิดนึง คือผมก็มีความตกใจนิดนึง ทำไมบรรยากาศมันดูวังเวง โดยปกติแล้วเวลาให้สัมภาษณ์สื่อนี่มันจะไม่วังเวงแบบนี้แต่ทนายธรรมราชทำไมดูวังเวงจังเลยนะครับเออ คำว่าวังเวงของผมคือว่าโดยปกติแล้วมันจะไม่แบบโล่ง แบบนี้ทุกท่านลองไปดูนะเวลาแถลง แถลงข่าวลักษณะนี้นะครับคนก็จะรอบล้อมตลอดยืนอยู่ใกล้ๆไม่ห่างขนาดนี้นะครับผมเหมือนกับเมื่อเช้า นะครับ เออ แล้วความเงียบนี่มันมันมันผิดปกติไปเลย ที่ผมแบบสงสัยนะไม่คิดว่ามันจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นผมกำลังกินข้าวพอดีตอนที่ผมดูนะ เออ ผมกำลังก้มหน้าทานข้าวพอดีก็มองไปดูด้วยดูกล้องไปด้วยอะไรอย่างนี้นะครับเมื่อเช้านี้อันนี้เล่าให้ฟังนะครับ ก็เออก็ตกใจเมื่อเช้านี้แต่ว่ามันก็แบบ แม่ผมเนี่ยก็ดูด้วยนะเมื่อเช้าเลยเออ แต่ นั่นแหละแต่ทีเนี้ยที่ผมสงสัยเอ๊ะทำไมมันมันเงียบผิดปกติมันแปลกๆที่ผมจะพูดต่อไปนี้ก็คือว่า ทุกท่านลองคิดตามนะว่าทนายธรรมราชเองเนี่ยก็เคลื่อนไหวมาหลายเรื่องมาก นะครับมาลักษณะนี้หลายเรื่องมาก เออจนมาเรื่องของอาจารย์เบียร์แล้วก็มาเน้นเรื่องของเชื่อมจิตด้วยแหละแต่ว่าหลักๆคือไปเรื่องของอาจารย์เบียร์ นะครับ อ่า คือเคลื่อนไหวมาหลายเรื่องไม่เคยแบบโดนหนักขนาดนี้นะครับผมนี่เป็นครั้งแรกของเขา นะครับ แล้วก็เป็นเรื่องของอาจารย์เบียร์แสดงว่า เอฟ ซี ของอาจารย์เบียร์เนี่ยก็ไม่ธรรมดานะผมจะบอกให้ <laughs> นะครับไม่ธรรมดาที่นี่หมายความว่าความคิดความอะไรมีความรุนแรงนะ เห็นหลายคนตั้งแต่ตั้งแต่ข่าวพระแล้วพระครูประหลัดแล้วเห็นไหมพระพระครูประหลัดยังโดนอยู่ไหมครับทุกท่าน นะครับ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นเรื่องแรกนะที่เกี่ยวกับอาจารย์เบียร์นะ นะครับ เออ แสดงว่า จะว่ายังไงดีอ่ะ เอฟ ซี ที่รักอาจารย์เบียร์นี่เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เออ อันนี้ผมก็วิเคราะห์ให้ฟังนะครับ ฉะนั้นทนายธรรมราชเนี่ยต้องมีสติแล้วผมว่าอันไหนที่มันควรที่แบบจะหยุดได้ก็หยุด นะครับผม เออ สิ่งที่ผมจะพูดอีกนะครับผมอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่า ทนายธรรมราชเองเนี่ยย้อน ลองย้อนกลับไปคิดดูนะว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคำพูดคำจาใด นะครับที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนา หรือที่ไปทำต่างๆเนี่ยมันถูกต้องไหมมันเหมาะสมหรือเปล่า มันเป็นกรรมไหมมันเป็นบาปไหม เราต้องคิดนะอันนี้ผมไม่ได้ว่าแต่ว่าผมกำลังจะวิเคราะห์ให้ฟังว่า สิ่งที่คุณเจออยู่ตอนนี้นะครับผม ที่มันว่อนทั่วประเทศทั่วโลกเลยเนี่ยนะครับไม่ใช่ทั่วประเทศเลยทั่วโลกเลยครับว่อนในโซเชียลเลย นะครับทำให้เจ็บ เจ็บทั้งกายเจ็บทั้งใจ และความอับอายที่มันเกิดขึ้น อ่า ธรรมราชเองต้องกลับไปย้อนคิดว่าเราเคยทำให้ใครเนี่ยอับอายหรือเปล่าทำให้ศาสนามัวหมองหรือเปล่า ต้องไปคิดนะ ถ้าคิดว่าได้ได้กระทำลงไปแล้วเนี่ยมันมันอาจจะเป็นกรรมกรรมอะไรเกิดจากอะไรกรรมเกิดจากการกระทำการกระทำในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยกับพระพุทธศาสนาเนี่ยนะครับผม มันเป็นยังไง นะลองคิดดูว่ามันเป็นกรรมหรือเปล่าในในประเด็นนี้จนทำให้วันนี้เราต้องอับอายทั่วโลกทั่วประเทศ นะครับกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นและหลายคนเนี่ยก็เอาไปนำเสนอ แทบทุกช่องใน TikTok นะ อ่าสมมติ TikTok ในประเทศไทยเนี่ยคนเล่นอยู่เท่าไหร่ อ่ากี่กี่กี่ช่องดีล้าน ล้านสองล้านช่องได้ไหม คนที่แชร์เนี่ยหลักแสนช่องนะ แชร์ข่าวเนี้ย ไม่ต่ำกว่าห้าแสนช่องอ่ะผมว่า เปิดไปช่องไหนก็เจอเปิดไปช่องไหนก็เจอแต่ข่าวธรรมราชธรรมราชนะครับผมแล้วมีแต่เรื่องนี้ด้วย นะอันนี้ผมก็ฝากไว้ให้คิด ประมาณนี้ครับอืม ฝากไว้แต่แต่ ทุกท่านอย่าว่าผมนะอันนี้ผมสงสารเขาจริงๆมันคือความสงสารมันตึ๊บมาเลยไหมมันมาที่ใจเลย มันมาเห็นคลิปที่มันที่มันเป็นตาแตกนี่แหละก็รู้สึกว่าเหมือนเขาจะร้องไห้นะ เออเขาเขาโดนหนักนะ นะ อย่าไปจองกรรมจองอย่าไปจองเวรจองกรรมเลย นะครับลองพิจารณาตัวเองดูว่ามันมันมันยังไง ครั้งนี้อาจจะไม่ไม่หนักมากครั้งต่อไปเนี่ย เราไม่รู้ไงนึกออกไหมเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นแต่ถ้าเรายังยังยังเคลื่อนไหวลักษณะนี้อยู่ยังเอากฎหมายมามาทำแบบนี้กับหลายๆคนอะไรทำนองเนี้ย นะครับแล้วก็เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาด้วยมันก็อาจจะ ไม่ไม่ไม่เป็นแบบนี้ ผมก็ไม่รู้หรอกมันจะเกิดอะไรขึ้นเราไม่รู้อะนะอืม อันนี้ก็ก็ฝากอันนี้เตือนสตินะครับผมให้ข้อคิดกับพี่น้องประชาชนแล้วก็ให้ข้อคิดกับทนายธรรมราชผมเชื่อว่าผมช่องผมอ่ะเขาก็น่าจะดูบ้างอยู่แหละ อืม อ่ะประมาณนี้ครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปถัดไปก็อีกอีกคลิปถัดไปเนี่ยก็อาจจะประมาณสักสองสองทุ่มครึ่ง นะครับผม อืมแล้วก็เป็นพรุ่งนี้เช้าผมก็ลงคลิป วันหนึ่งก็หลายคลิปอยู่ทุกท่านก็ติดตามตลอดทั้งวันได้ทุกๆสองทุกสองชั่วโมงครับผมก็ลงคลิปผมปรับลงมาแล้วนะเมื่อก่อนเนี่ยทุกๆหนึ่งชั่วโมงครึ่งผมก็ปรับลงมาทุกๆหนึ่งชั่วโมงฝากกดไลค์กดแชร์ฝากดูโฆษณาจนจบด้วยนะครับทุกท่านแบบไม่กดข้ามเปิดการมองเห็นให้กับ เอ ไอ สวัสดีครับ